อ่าเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต ปิดท้ายแล้วกันท่านผู้ชมคะกับการโพสต์นะคะของพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์ค่ะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นของคนไทยทุกๆคนจริงหรือเปล่าก้าวสำคัญของอนาคตประเทศไทยใกล้มาถึงแล้วเมื่อรัฐบาลซึ่งประกอบไปด้วยห้าพรรคการเมืองเนี่ยตกลงใจรับผิดชอบร่วมกันที่จะแจกเงินดิจิทัลแน่นอนแล้วให้กับประชาชนผู้มีสิทธิ์กว่าห้าสิบล้านคน ประชาชนส่วนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยแบบผมซึ่งมีเป็นล้านล้านคนขึ้นไปเนี่ยอีกทั้งเป็นผู้เสียภาษีก็คงจะต้องอยู่ในภาวะจำยอมไปโดยปริยายแต่ก็มีข้อห่วงใยต่อคนดีๆหลายคนที่อยู่ในพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลว่าจะซวยตามไปด้วยหรือเปล่าในอนาคตจึงอยากให้ท่านเหล่านั้นตอบคำถามบางเรื่องทิ้งเอาไว้เป็นหลักฐานเอาไว้ใช้ต่อสู้คดีในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในอนาคตด้วย เช่นต้นทุนการแจกเงินดิจิทัลทั้งขาไปและขากลับรวมไปถึงการจัดทำระบบเงินนี้ด้วยว่าเสียค่าใช้จ่ายด้านบริหารจัดการและระบบ ไอ ที ไปเท่าไหร่บริษัทอะไรเป็นบริษัทที่เป็นผู้รับงานบ้างและบริษัทไหนเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างได้รับค่าจ้างบริษัทละเท่าไหร่มีเอกสารในการจัดซื้อนะคะจัดจ้างถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ สอง รัฐมนตรีทุกท่านควรจะสามารถตอบคำถามให้ได้ว่าเหตุใดจึงต้องแจกเป็นเงินดิจิทัลและไม่แจกเป็นเงินสดและธุรกิจรากหญ้าเช่นแม่ค้าในตลาดสดเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์จากโครงการนี้ยังไง และก็สาม ใครองค์กรใดเป็นผู้ประเมินความครอบคลุมและความเสี่ยงของโครงการนี้และความเสี่ยงเนี้ยมีอะไรบ้างเพื่อให้แน่ใจว่าครม.นั้นได้พิจารณาทุกเรื่องอย่างรอบคอบแล้วและรับทราบความเสี่ยงแล้วก่อนตัดสินใจ สี่ รัฐบาลดึงเงินมาจากงบประมาณส่วนไหนมาบ้างเป็นการใช้จ่ายงบประมาณอย่างถูกต้องตามกฎหมายและ มีวินัยการเงินการคลังหรือไม่และการดึงเงินออกมาครั้งเดียว ห้าแสนล้านแบบนี้มันจะมีผลกระทบยังไงบ้างต่อระบบการเงินการคลังและเศรษฐกิจของประเทศโดยรวมทั้งในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว ห้า หลังจากแจกเงินไปแล้วเนี่ยไทยจะต้องเสียดอกเบี้ยเงินกู้เพิ่มขึ้นจากเดิมอีกปีละเท่าไหร่รวมเป็นภาระหนี้และดอกเบี้ยเท่าไหร่ใครเป็นเจ้าหนี้ของรัฐบาลบ้างและในปีงบ หกเจ็ด หกแปด งบลงทุนของรัฐเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่ หก รายชื่อผู้ที่ได้รับเงินแต่ละจังหวัดนั้นควรจะต้องถูกเปิดเผยที่อำเภอครบทุกคนเพื่อความโปร่งใสและเพื่อป้องกันบัญชีผีค่ะ แล้วก็เจ็ด เมื่อจบการแจกเงินแล้วเนี่ยต้องประกาศชื่อคนที่ถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้มารับเงินด้วยเพื่อความโปร่งใสเช่นเดียวกัน แล้วก็แปด ต้องจัดตั้งคณะทำงานจากกลุ่มองค์การระหว่างประเทศธุรกิจภาคเอกชนบริษัทที่ปรึกษาทางธุรกิจและนักวิชาการประเมินผลของการแจกเงินในครั้งนี้ต่อเศรษฐกิจของชาติโดยเปรียบเทียบก่อนและหลังการแจกเงินครั้งนี้ภาคเอกชนเตรียมตัวประเมินโครงการจากผลกระทบต่อยอดขายทางธุรกิจของเขาอยู่แล้วก็ขอให้ท่านรัฐมนตรีทั้งหลายโชคดีกันทุกคนก็แล้วกันนี่แหละค่ะก็เป็นความเห็นต่อ Digital Wallet ของพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์และในขณะเดียวกันเป่าบุญจุนก็ลงเอาไว้นะคะว่า Digital Wallet เนี่ยกำลังมีความเสี่ยงค่ะมีความเสี่ยงที่จะถูกแฮ็กโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะคะก็ออกมาชี้เอาไว้ว่าทางรัฐเนี่ยสร้างขึ้นมา จาก WordPress นะคะซึ่งเป็นเว็บสำเร็จรูปที่มันมีความปลอดภัยเนี่ยต่ำเพราะฉะนั้น เปาบุญจุนเนี่ยโพสต์เอาไว้เลยว่าเน้นแจกเร็วไม่เน้นปลอดภัยตอนนี้ก็มีการระบุจากบรรดาผู้เชี่ยวชาญเลยว่ากำลังมีความเสี่ยงที่จะถูกแฮ็กมากๆนะคะสำหรับใน เว็บใน ในโซเชียลนั่นนะคะ เนี่ยซูเปอร์แอปเนี่ยนะคะในแอปทางรัฐเออนี่